คือความรักเป็นสิ่งสำคัญพี่น้อง หรือพูดง่ายๆหัวใจหัวใจ อบูบักรกับอุมัร พี่น้องขัดแย้งกันตั้งหลายเรื่อง แต่ไม่แตก สำคัญที่สุดวันนี้โดยเฉพาะนะครับพี่น้องคนทำงานด้วยกัน ซื้อใจพี่น้องท่านให้ได้ คำว่าซื้อใจพี่น้องคืออะไรจูนหัวใจทุกดวงให้ตรงกันมันจะตรงกันได้ยังไงคนละพ่อคนละแม่ ตรงกันเรื่องเป้าหมาย ท่านต้องตะรีตลอดโดยเฉพาะอามิรกลุ่ม อามิรนะครับต้องคุยกันตลอดใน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 ญะมาอะห์ท่านเราทำเพื่ออะไรเป้าหมายเพื่ออะไรแล้วจะเดินไปไหนต้องคุยตลอดเพราะชัยฏอนมันทำของมันตลอด แล้วงานนะครับพี่น้องหนึ่งญะมาอะห์ถ้าใจไม่ตรงกันไปได้ไม่นานแตกมันแตกไม่ใช่อะไรพี่น้องเพราะใจไม่ตรงกัน เมื่อใจไม่ตรงกันพี่น้องจึงยากสองคนนะพี่น้องแค่สองคนทำงานด้วยกันนะพี่น้องถ้าใจเดียวกันนะดีกว่ายี่สิบคนแต่ใจแตก เพราะใจเดียวกันนะพี่น้องมันเดินทางเดียวกันถ้าใจต่างกันนะพี่น้องเดินเหมือนไปคนละทิศ ฉะนั้นสิ่งที่จะโคใจท่านที่สุดคนทำงานดาวะนะครับ คือการตัลกีบบ่อยๆการพูดบ่อยๆแล้ว อย่ามี กลุ่มเล็กในกลุ่มย่อยกลุ่มเล็กในกลุ่มใหญ่ หมายถึงอะไรพี่น้องอามีรที่ถูกตั้งไม่ใช่หัวโขน ท่านจะทำงานองค์กรจะเป็นบารักัตท่านต้องตออัตอามีรของท่าน เพราะอามีรนี่เป็นสำคัญนะครับพี่น้องเราไม่ได้ไม่เหมือนเลือกหัวหน้าห้องนะครับ อานักเรียนเคารพสลามอะลัยกุมกิยามะสลามอะลัยกุมซอบาอุลคอยไปแล้วก็จบนั่นไม่มีนั่นหัวหน้าในน้ำ พอจบมันก็ไม่อะไรอามีรในงานดาวะไม่ใช่อย่างนั้น ท่านตั้งเขาเป็นอามีรหมายถึงทั้งหมดในงานพี่น้องในงานความเป็นไปของกลุ่มญะมาอะห์ต้องมุชารัตต้องปรึกษาและต้องเคารพในความตัดสินใจของอามีรท่าน ถ้าท่านไม่ทำอย่างนี้พี่น้องหัวใจท่านจะแตกเพราะอามีรคือคนคุมหัวใจญะมาอะห์ทั้งญะมาอะห์ ผมถึงบอกว่าหัวใจจูนให้ได้หนึ่ง เมื่อจูนเป็นหนึ่งด้วยการคุยเป้าหมายของท่านใจเดียวกันฟิเกตเหมือนกันเดินเดียวกัน ใจเดียวกันฟิเกตความคิดเหมือนกันแล้วก็เดินไปทางเดียวกัน แล้วเมื่อมีปัญหาพี่น้องจะทำอะไรก็แล้วแต่จงให้อามีรท่าน รับรู้ในงานความเป็นไปของญะมาอะห์อย่าคิดว่าสิ่งเล็กสิ่งน้อยเออไม่เป็นไร งานแบบนี้เล็กๆไม่ต้องเข้ามุชารัตก็ได้ทำของเราเองไม่ได้สิ่งไหนที่เป็นชื่อในงานของญะมาอะห์ต้องผ่านการมุชารัตมันจึงจะมีบารักัตอินชาอัลลอฮ์